น ตำนานชาดก ศรราม ยก บรรยาย โบราณท่านกล่าว เล่าไว้ กันได้ ทั้งนั้น กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาส ท่านให้โอกาส ได้
ไม่สายลูก
อาบท่านประธาน ที่เคารพ ให้ท่านประสบ สุขสันต์
เร่งไม่สายด้วยนะฮะเร่งทุกตัวเลยครับ
มหาสโต พระองค์พระโพธิสัตว์ อยู่ณ อาสม ศิวามาต รู้แน่ถนัด ทั้งนั้น รู้ว่าวันนี้ จะมี เหตุ จะมี พระ เพศวันนี้พบ ขอสองบังอ่อน เลือดในอก พระไม่สะทก สถาน ไม่ย่อท้อ ต่อ ศรัทธา ใจ ปรารถนา มอบให้ สู้สาง มาแต่ไกล เป็นพรามผู้ใด ดลดัน มีความประสงค์ จะนำองค์บพิตร ไปสู่ยังทิศ พระนิพพาน
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางเอกเจนจิราน้ำเพชรพร้อมด้วยนางเอกในตาสลีน้องปอยและรถเบนซ์ ลูกท่าเรือ
พระนางมังสี มาถึง ซึ่ง ทรง องค์บรม เวสสันดร ขอ วอนไหว นำชาลี กันหา มาฝากไว้ มาสีจะไป ออกป่า หา พลาผล หม่อมฉันพระนางมัทรี มากราบพระบาทแล้วเพคะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อ
เจริญเถิดพระมัทสี พร้อมด้วยพ่อชาลีแม่กันหา ใหญ่เล่าหนาพระน้องรัก จึงพาลูกทั้งสองมาเฝ้าพี่ เวลาสายป่านนี้แล้วพระมัทสี มีอะไรกังวลในใจหรือ
ทรงได้โปรดก่อนเถิดเพคะ เนื่องด้วยความฝันเมื่อคืนนี้ ทำให้หม่อมฉันพระนางมัทรี ร้อนรุ่มกลุ้มใจ กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายใดขึ้น ก่อนที่หม่อมฉันพระนางมัทรีจะออกป่าวันนี้ จึงมากราบพระบาทพระองค์ท่าน ให้ปกเกศปกเกล้า หม่อมฉันนำสองกุมาลามาฝากไว้ ให้พระองค์ท่าน จงช่วยดูแล สองกุมาลายังอ่อนแอนัก หากพระนางมัทรีออกป่าหาพลาผลแล้ว รังเมื่อลูกพลัดจากอกแม่ ก็กลัวแต่จะเล่นโลดโผน โดยที่ไม่รู้ว่าอันตรายจะมาถึงตัว ขอให้พระองค์ท่าน จงช่วยตรัสประภาสที่เล่นใกล้พระบาทา ถือว่าเห็นแก่พระนางมัทรีเพื่อนยากด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะ
พระมัทสี เหตุนี้คงเป็นเพราะว่าเจ้ากังวลในความฝัน เมื่อค่ำคืนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเพคะ
พี่ได้บอกเจ้าไปแล้วใช่ไหมว่า คนเราหาฝันเหมือนกันทุกค่ำคืนนั้นก็หาไม่ ดูอย่างเมื่อคืนก่อนๆเจ้าก็หาไม่ได้ฝันร้ายเหมือนกับเมื่อค่ำคืนนี้ เหตุนี้คงเป็นเพราะว่าเมื่อครั้งก่อน เราอยู่ในพระมหานครศรีพลี มีแต่ความสุขและความสบาย บัดนี้ต้องมาลำบากอยู่ที่เขาวงกต ยามจะกินก็มีแต่ของเปรี้ยวเฟื่อนฝาด ยามจะนอนก็ปูลาดไปด้วยละอองดินละอองทราย ทำให้ธาตุยักย้ายถ่ายเท ธาตุของเจ้าวิปริตผิดไป จึงเกิดอาการฝันร้ายเช่นนั้นพระน้องรัก อย่าคิดมากไปเลยพระมัทรี รีบเข้าป่าหาพราผลเสียเถิด สายแล้วพระมัทรี
พระชินรัก หม่อมฉันขอเวลาสักสองสามนาที สั่งลาลูกสักครู่นะเพคะ
เชิญเจ้าพระมัทรี
ชาลีลูกรัก
เจ้าค่ะเสด็จแม่
วันนี้แม่ต้องเข้าป่าหาลาพลาผลเช่นทุกวัน ลูกอยู่ที่นี่ ลูกเป็นพี่ ดูแลน้องให้ดีนะลูกนะ
เจ้าค่ะเสด็จแม่ แต่กระหม่อมฉันขอตามเสด็จแม่ไปด้วยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
โถลูก ทุกครั้งทุกคราวไม่เคยร้องตามแม่ เหตุใดวันนี้ ชาลีถึงได้ร้องตามแม่ละลูก ลูกไปกับแม่ไม่ได้ หนทางในป่ามันอันตรายยิ่งนัก อยู่ที่นี่ ดูแลกันหาให้ดีนะลูกนะ กันหาลูก แม่ แม่จะเข้าป่าหาผลไม้ ลูกอยู่ที่นี่ อย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ ไม่เอาเพคะเสด็จแม่ กันหาไม่อยากอยู่กับเสด็จพ่อ กันหาอยากไปกับเสด็จแม่เพคะ โธ่ลูก ทำไมวันนี้ทั้งสองคนถึงได้งอแงแม่นะ กันหาลูก ชาลี ลูกไปกับแม่ไม่ได้ วันนี้แม่ต้องเข้าป่าหาพลาผล อยู่ที่นี่อย่าอ้อนอย่ากวนเสด็จพ่อนะลูกนะ แม่สัญญา ว่าแม่รีบไป แล้วแม่จะรีบกลับนะลูกนะ
อนิจจาน่าสงสาร สมเด็จพระยานางมัทรีทรงกันแสงในอันที่จะต้องพลัดพรากจากลูกรักทั้งสอง